BrandThink Podcast Create a Better Tomorrow พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า
MOODY เข้าใจอารมณ์เข้าใจคนเข้าใจกัน เพราะความรู้สึกข้างในยิ่งเข้าใจยิ่งเติบโต กับผม เปาชัยฤดีนิยมวุฒิ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะกับสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเจอวิกฤตที่แตกต่างกันออกไปเนาะ เจอกันบ้างไม่มากก็น้อยครับ บางคนอาจจะต้องออกจากงานหรือว่าถ้าไม่ได้ออกจากงานเนี่ยก็คงต้อง work from home ทำงานอยู่ที่บ้านกันมานานหลายเดือน ปัญหาคือพอเราจมอยู่กับบ้านนานๆครับ สถานการณ์มันก็ดูไม่ได้มีทีท่าว่าจะดีขึ้นสักเท่าไหร่อ่ะเราเองก็ยังไม่รู้ว่าวิกฤตจะคลี่คลายตอนไหนฮะ ไอ้ปัญหาเหล่านี้มันส่งผลต่อความรู้สึกของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกที่หลายสื่อมองว่ามันเป็นความรู้สึกของปีนี้กันเลยนะ กับความรู้สึกที่มีชื่อว่า languishing ฮะ ความรู้สึกอิดโรยทางใจไม่อยากทำอะไรแล้วก็ไร้เป้าหมาย languishing หรือว่าสภาวะอิดโรยทางใจมันก็หมายถึงสภาวะอารมณ์ฮะที่เรารู้สึกเหนื่อยๆเรื่อยๆไปเปื่อยเฉื่อยชาอะไรทำนองนั้นครับ รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรไม่มีเป้าหมาย คือมันอาจจะไม่ได้ซึมเศร้าไม่ได้จมดิ่งขนาดนั้นฮะ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรให้รู้สึกน่ายินดีให้มีความสุขสักเท่าไหร่ ไม่ได้มีอะไรให้ enjoy มากนัก แต่ถ้าถามว่าหมดไฟไหม มันก็ไม่ได้หมดไฟอะไรขนาดเบิร์นเอาท์ครับ เหมือนยังอยากทำอะไรอยู่นะ แต่ว่ามันก็เหมือนยังทำไม่ได้ หลายอย่างมันยังไม่สามารถทำได้นั่นเอง เชื่อว่าชีวิตหลายคนในช่วงนี้ก็คงคล้ายๆกันนั่นแหละครับ ก็ต้องวนเวียนอยู่กับห้องนอน โต๊ะทำงาน ห้องน้ำ กินข้าว แล้วก็วนๆไปเรื่อยๆ บางคนผมเชื่อว่าต้องเจอกับลูปชีวิตแบบนี้มานานหลายเดือนแล้ว บางคนก็เป็นปีแล้วด้วยซ้ำมันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานครับ ที่พวกเราทุกคนเนี่ยพยายามต่อสู้กับความเครียด แล้วก็อารมณ์ลบต่างๆที่เกิดขึ้นในใจเนาะในช่วงที่ไวรัสแพร่ระบาด จนเรารู้สึกว่าเรารับมือกับอารมณ์เหล่านี้มานานเกินไปแล้ว เราเริ่มไม่ไหวแล้ว เราเริ่มหมดแรงแล้ว เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันไม่แปลกอะไรฮะที่สมองเราจะเหนื่อย สมองเราจะล้า แล้วก็ทำให้เกิดสภาวะ languishing อย่างที่ผมบอกไปนั่นเอง ประเด็นก็คือเราจะรู้ได้ไงว่าเรากำลังอยู่ในสภาวะเฉื่อยชาอันนี้ครับ ผมก็เลยอยากชวนทุกคนมาลองดูข้อมูลพื้นฐานกันก่อน ข้อแรกก็คือเราอาจจะไม่ได้รู้สึกมีความสุขแต่ว่าก็ไม่ได้เศร้าอะไรขนาดนั้นฮะ ข้อที่สองเราเริ่มรู้สึกว่าเราหมดใจในการทำสิ่งต่างๆบ่อยกว่าปกติ คือแต่ก่อนเราก็คงเบื่อการทำงานบ้างอะนะ แต่ว่าพอมาช่วงเนี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราเบื่อการทำงานมากกว่าปกติเราแทบจะเบื่อมันทุกวันเลยด้วยซ้ำข้อสามก็คือเราอาจจะรู้สึกไม่มั่นคงครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นกับรู้สึกวิตกกังวลอะไร เพราะอย่างที่เราทราบกันดีฮะ เราก็อยู่กับปัญหาเหล่านี้มานานเป็นปีแล้ว เราเริ่มที่จะทำใจได้แล้ว แต่ถ้าถามว่ามันมั่นคงไหม ก็คงตอบไม่ได้ว่ามันมั่นคง ข้อถัดมาฮะเราน่าจะรู้สึกโฟกัสหรือว่ามีสมาธิกับสิ่งต่างๆน้อยลง ข้อต่อไปก็คือเราไม่ enjoy หรือว่าไม่สนุกกับสิ่งที่เคยทำครับแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกแย่จนรับมันไม่ได้ข้อต่อไปก็คือเราเฉยชากับสิ่งต่างๆรอบตัวครับไม่ว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรมากมายนักข้อสุดท้ายก็คือเราเริ่มรู้สึกว่าเราตัดขาดกับเป้าหมายชีวิตขาดแรงกระตุ้นที่จะทำเป้าหมายที่เราเคยตั้งไว้ให้มันสำเร็จอาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาชีวิตเราอาจจะโดนพอสไปเป็นปีก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายอะไรที่เราเคยวางไว้เราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้เนาะแล้วก็เลยพักมันไว้ก่อน ถ้าความรู้สึกเหล่านี้มันเริ่มเกิดขึ้นกับเราเราจะพอเข้าใจได้ว่าเราอยู่ในสภาวะ languishing นั่นแหละครับแต่ว่าต้องขอเน้นย้ำว่าไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันไม่ได้เป็นโรคหรือว่าความเจ็บป่วยทางจิตใจนะแต่มันก็เป็นอีกหนึ่งสภาวะที่อยากชวนมาพูดคุย ในสถานการณ์ตอนนี้เราคงไม่สามารถดีดนิ้วเปาะเดียวแล้วเร่งให้การระบาดมันผ่านไปได้เราคงไม่สามารถดีดนิ้วทีเดียวและให้ทุกชีวิตกลับมาเป็นปกติได้ วันนี้ผมเลยหยิบวิธีการจัดการกับสภาวะนี้มาฝากทุกคนกันครับ ข้อแรกฮะผมรู้สึกว่าเราต้องพักให้ได้ก่อนปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือพอมันเป็นการ work from home เป็นการประชุมออนไลน์สถานที่ทำงานกับสถานที่พักผ่อนเนี่ยมันถูกกลืนกินกันไปหมดฮะบ้านมันไม่ใช่พื้นที่ที่เราผ่อนคลายเสมอไปแล้วเวลางานกับไอ้เวลาพักมันถูกมัดรวมกันไปหมดทุกอย่างมันเริ่มคลุมเครือแล้วก็บั่นทอนจิตใจเราได้ง่ายขึ้นครับสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องกำหนดเวลาพักให้ชัดกำหนดเวลาทำงานให้ชัดฮะถึงแม้ว่ามันจะเป็นการทำงานที่บ้านนะแต่เราก็ควรจะเน้นย้ำไปเลยว่าถ้าพักก็คือพักถ้าหยุดก็คือหยุดถ้าเริ่มก็คือเริ่มครับอย่าพยายามเอาเวลาต่างๆมาปนกันมันจะทำให้นาฬิกาชีวิตเราสับสนฮะแล้วก็การที่เราแบ่งแยกเวลาการทำงานที่ชัดเจนน่ะมันจะทำให้บ้านกลับมากลายเป็นที่พักผ่อนของเราอีกครั้งสิ่งสำคัญก็คือพยายามแยกพื้นที่ทำงานให้ออกจากพื้นที่พักผ่อนให้ชัดเจนครับมันจะทำให้เราไม่รู้สึกว่าเรากำลังทำงานตลอดเวลาหรือว่าพูดง่ายๆก็อย่าพยายามทำงานที่ห้องนอนครับอย่าพยายามทำงานบนเตียงนั่นแหละ ข้อถัดมาก็คืออยากเชียร์ให้ทุกคนสร้างเป้าหมายเล็กๆในช่วงเวลานี้ครับคือผมก็เข้าใจนะว่าพอมันเป็นช่วงเวลาแบบนี้เราคงไม่สามารถมองอนาคตที่มันไกลได้อาจจะไม่สามารถมองถึงเป้าหมายอะไรที่มันยิ่งใหญ่ได้เพราะว่าเราก็ต้องเจออยู่กับความไม่แน่นอนต่างๆแต่ว่าเป้าหมายเล็กๆที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันผมว่ามันก็ยังพอที่จะตั้งได้อยู่ การมีเป้าหมายฮะมันจะทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็อยากที่จะลุกขึ้นมาใช้ชีวิตในแต่ละวันมากขึ้นอย่างแน่นอนอาจจะเป็นการอ่านหนังสือเล่มที่เราเคยดองไว้ให้จบกลับไปดูซีรีส์ที่เราเคยดูคาไว้ให้จบหรือว่าอาจจะเป็นการลดน้ำหนักให้ได้ตามที่เราเคยตั้งเป้าหมายไว้ข้อถัดมาก็คือทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุขครับซึ่งในประเด็นเนี้ยผมคงตอบไม่ได้ว่าทำอะไรแล้วคุณจะมีความสุขแต่ว่าตราบใดที่คุณยังพอทำได้ครับผมก็ขอแนะนำว่าให้พยายามทำสิ่งนั้นอยู่เสมออาจจะเป็นการดูซีรีส์ดีๆอนิเมะสักเรื่องที่ทำให้เราติดเราจะได้สามารถใช้ช่วงเวลาหลังเลิกงานไปได้อย่างมีความสุขนั่นเองหรือว่ามันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อนก็ได้นะฮะผมว่า การ work from home อ่ะสิ่งหนึ่งที่เราได้กลับมาก็คือช่วงเวลาที่มันมากขึ้นเนาะเพราะเราไม่ต้องเดินทางไม่ต้องออกไปทำนู่นนี่ซึ่งช่วงเวลามากขึ้นอ่ะมันอาจจะเป็นโอกาสอันดีที่เปิดโอกาสให้เราได้ทำสิ่งใหม่ๆนั่นเองสุดท้ายก็คือพอมันเป็นเรื่องแบบนี้ครับพอมันเป็นไอ้สถานการณ์แบบเนี้ยมันคงไม่แปลกอะไรที่เราจะรู้สึกหดหู่รู้สึกเปื่อยมากเป็นพิเศษไม่อยากให้ทุกคนโทษตัวเองเลยฮะเพราะมันเป็นสถานการณ์ที่มันไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะหรือว่าจริงๆแล้วการแก้ปัญหามันก็อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเลยด้วยซ้ำมันเป็นเรื่องของนโยบายครับมันเป็นเรื่องของโครงสร้างแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพอทำได้ก็คือการดูแลร่างกายแล้วก็การดูแลสุขภาพจิตใจแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไอ้ความเฉยชาหรือเปื่อยๆอันเนี้ยมันกำลังพาเราดำดิ่งไปสู่ปัญหาด้านสุขภาพจิตอื่นๆมันมันเริ่มส่งผลต่อการใช้ชีวิตมากกว่าที่มันควรจะเป็นผมก็ขอแนะนำว่าลองไปปรึกษาแพทย์ลองไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันครับหรือถ้าใครมีเทคนิคที่จะสลัดความรู้สึกเหล่านี้ออกไปก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันมาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมากครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเวลานี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับสามารถติดตาม Branding Podcast และ MOODY Episode ต่างๆได้ที่ Spotify Apple Podcast YouTube และ Podbean ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
Branding Podcast Create a Better Tomorrow พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า